หูหนึ่งยวน
วันนี้เราผ่านด่านมาแล้วนี่นะ นี่เป็นด่านอะไรไม่รู้เนี่ย
ดู แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาพูดว่ายังไงไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเราบอดเขาพูดบอกว่า บอสโกเลมออกมาแล้ว
ไม่ใช่โกเลมต่างหากเล่า
โอ้นั่นอะไรนั่นน่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นโกเลม ตืดตืดตืด ฮะ เราต้องสู้แล้วล่ะดาบเพชรอินชาร์จ ไอ้บ้าเป็น
เป็นแนวป้องกัน
ไอ้บ้าต้องบอกว่าแนวป้องกันมาแล้ว
แล้วป้องกันมาแล้วจ้า
นี่ก็มาดิครับ แตก แตกไปดิแตก แตกให้มันแตกไป สายฟ้าเต็มย่าฟาดฟาด ต้องทำยังไงอ่ะมันอืดเกินนะ ไม่รู้ล่ะ ฉันขอไปก่อนแหละเฮ้ยน้ำลงมา ฮะ แล้วต้อง เหยียบเป็นเหยียบสีทองนั้นมันจะมีน้ำไหลโอเค ฉันรู้เรื่องแล้วฉันจะจัดการในนวนิ่งได้เอง เป็นเหยียบสีเหลืองใช่ไหมนั่นไงว่าแหละมาดิมามามา มาเร็วเร็วเร็ว มามาก็เลยมามามา รอบมันรอบมันเรียบร้อย เสร็จสิ้นต่อไปก็ต้องขุดแล้วล่ะ pickaxe เหล็กซะด้วยขุดเร็วขุดเร็วเร็วเร็วขุดขุดขุดหินขุดหินขุดหิน ให้มันไม่เหลือซากเลย แตกเบื้อง หมด
เรา
นี่แล้วเราจะเป็นฝ่ายชนะฮะ อย่าบอกนะว่า what โกเลมเยอะข้างเยอะนั่นเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราเป็นทีมเวิร์กเว้ยแต่ว่ามันมีเยอะเกินนะ แต่ว่า เราต้องไปกดปุ่มตรงนั้น ไปกันเลยดาบทองมาแล้วจ้ะ นายไปล่อให้มัน นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต่อไปก็ก้มลงเย้ กด E กดปุ่มดีไม่ใช่ สุดยอดเลย ว้าว ขอยืมธนูหน่อย
ได้ นี่แน่
อย่ารับเก่งแล้วเรา โกเลมมาแล้วเราต้องรีบขึ้นแล้วล่ะเปิดโหมดอันตีชิบะชิบะ ยิงไป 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 บาสไปกดปุ่มเร็วๆหน่อย
ได้อุ้ยดีแน่เรียบร้อย
ฮะไอ้บาสต้องบอกว่า
ฮะ นี่มันต้านหุ่นยนต์
no no no
no no
ดื้อตื้อ
no
เย้ เรียบร้อยวู้ เกือบไป
เป็นไง
เดี๋ยวบอกนะว่าโอ้ เพื่อนบอสบอกว่าเร็วไง โอ้
ข้ามากดก่อนกูเจ้าที่ทำ ลูกคนข้าตายหมด
เราต้องถอยตั้งหลักก่อน เราต้องไอ้บอสต้องพูดนะ
เราต้องทำอะไรดี
โอ้มีตัวคาบตรงนั้น เราต้องทำ TNT แต่ว่าเราต้องดับแขนให้มันหมดก่อน เฮ้ย มันมีเป็นเหยียบตรงนั้น
ยา
พวกมันรอบไปนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เล่เล่อยู่นี่จ้า มาเร็วตีมาเร็วตีมาเร็วตีเล่เล่เล่ มาตีครับผมไม่ได้กลัว
นี่ ผม แต่ว่าฉันมีน้ำนะเว้ยเฮ้ยฉันเป็นธาตุน้ำจะนะธาตุน้ำสู่ธาตุไฟนะ
เป็นไง
เอ้ยอย่าพ่นไฟมา ปัดตัด โอ้ยหลบได้หลบได้ดูหลบได้ เอ้ยโอ้ เกือบ ฟาดใช่ไหมเธอไปใกล้ๆ หลบเร็ว มันกำลังเป่าไม่มีปัญหา pickaxe เหล็กมาแล้วจ้า ขุดได้เร็วเลย มา เหลือแขนเดียวสินะ งั้นต้องเรียบร้อยแน่นอนอย่าพ่นไฟก็มาก็พอ ถ้าพ่นไฟมานี่ตัว มันเฝ้า
เล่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 
ตัวครับอย่างดีเลยเนี่ยฮะ
เล่เล่เล่ก็มาทีครับ
เฮ้ย ตูมเรียบร้อย เป่าไม่มีปัญหาหรอก pickaxe เหล็กมันแล้วจ้า เร็วๆขุดจากรวดเร็วเป็นโซนิกยอน อ้าว pickaxe พังไปแล้วไป แล้วต้องขุดหัวมันด้วยแต่ว่า pickaxe มันไม่พอ เราต้องทำ TNT มันนะไม่เชื่อเฮ้ยนั่นมันมีทราย
เดี๋
TNT
ยวเราทำเอง
ทรายมันอยู่ตรงนั้น กับ
ถ้าเราทำได้ล่ะ
โลภแบบ infinity ขอไปเอาทรายก่อนนะฉันมีเคอยู่ดอก ต้องขุดทราย4 อันไป มันไม่เฝ้าโต๊ะครับแล้ว เราต้องหลบที่โต๊ะครับอย่างไรได้ เฮ้ย มาทางนี้ มาทางนี้ ได้แค่4 อัน 5 อันไม่ใช่เหรอ โอเค ครับอย่างนี้ 1 2 3 4 5เอ้ย มาทางนี้ มาทางนี้
เล่เล่เล่ก็มันครับ
5 5 1 2 3 4โอเค TNT น้ำวัน TNT ร่วงเราแล้ววางซะ bye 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 บ้าอะไรเรากระโดด
เอือ้
เรียบร้อยมันจมนำ เราเป็นฝ่ายชนะแล้วครับผม โอ้ทำไมเก่งจัง รู้ได้ไงเนี่ยเพราะเราฉลาดไงเนาะ
เอือเอือ
คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วไม่ได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของ ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน